สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแก้ Facebook มันโหลดค้างนะครับนะเป็นอยู่หลายรอบเลยนะครับนะของผมมันมีที่สอนกันมานะครับนะที่ให้ไปสามขีดสามขีดแล้วไปที่ล่าสุดนะครับ มันก็ช่วยได้นะครับ แต่บางทีแบบเนี้ยหน้าฟีดของเรามันหมุนอยู่นะครับ เป็นหลายรอบเลยแบบนี้นะครับนะทำตามผมได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ของผมใช้ iPhone หก เอส นะครับนะก็คือผมจะเคลียร์โปรแกรมก่อนนะครับ ของผมใช้ หก เอส ผมก็จะกดปุ่ม Home สองครั้งนะครับนะมันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วผมก็ใช้นิ้วปัดขึ้นนะครับนะเพื่อให้โปรแกรมมันเคลียร์โปรแกรมมันออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็เข้า Facebook ใหม่นะลองทำมันดูนะครับนะบางบางเครื่องนะครับ บางครั้งนะครับทำรอบเดียวไม่ได้ อาจจะต้องทำสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ ผมลองทำดูแล้วนะครับนะประมาณเนี้ยมันก็จะได้นะครับผมเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนะครับ อย่างเงี้ยมันนะมันก็สามารถเลื่อนได้แล้วนะครับนะจากก่อนเนี้ยมันจะไปโหลดค้างๆอยู่นะครับนะยังไงก็ลองทำดูนะครับ ติดปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ